ก่อนที่ผมจะพูดถึงการดูแลตัวเองให้มีรายได้ทุกเดือนนะครับ มาดูรูปกันก่อนครับ จากรูปคุณจะเห็นว่าคุณไม่ได้อยู่ในผังสายงานแล้ว จะเป็นนายกกับนายขอที่อยู่ด้านบนสุดของผัง เมื่อนาย A นาย B นาย 1 และนาย 2นะครับทำงานคือไปแนะนำเพื่อนเข้ามาในระบบคนละ2คนนะครับ ก็จะทำให้นายกและนายขอได้รับค่าคอมจากการจับคู่ซ้ายขวาในชั้นที่2ของนายกและนายขอ ตอนนี้เท่ากับว่าคุณนายกและนายขอได้รับค่าคอมครบแล้วทั้ง3ข้อ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า คุณจะต้องทำยังไงให้คุณมีรายได้อีก มีใครรู้บ้างครับ ถูกต้องครับ คุณต้องรักษายอดหรือซื้อสินค้าซ้ำนั่นเอง แต่โดยทั่วไปนะครับ ระบบ MLM เมื่อคุณซื้อสินค้าซ้ำหรือรักษายอด คุณจะยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิม แต่ระบบนี้เมื่อคุณซื้อสินค้าซ้ำ คุณจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิม ระบบจะสร้างรหัสใหม่ให้คุณอีกหนึ่งรหัส และจับให้คุณมาต่อใต้สายงานที่ว่างข้างล่างนะครับ สมมุติว่าคุณซื้อสินค้าซ้ำมาก่อนที่นาย A จะแนะนำเพื่อนเข้ามาสมัคร คุณก็จะไปต่อใต้สายงานใน A ทีนี้นายกนะครับ เห็นว่า ถ้าจะซื้อซ้ำสินค้าอีกสักชิ้นหนึ่งคงไม่เสียหายอะไรนะครับ เพราะสินค้าชิ้นแรกที่ซื้อมานั้นนะครับ เหมือนได้มาใช้ฟรี เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า สินค้าเรานะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 250 บาทเท่านั้นเองนายกได้รับค่าคอมนะครับ จากการจับคู่ซ้ายขวาในชั้นที่1ไป 250 บาท ก็ นะครับ เหมือนกับว่า เงินที่ซื้อสินค้าไปได้กลับคืนมาด้วยนะครับ ทีนี้ เมื่อนายกนะครับ ซื้อสินค้าซ้ำเข้ามา นายกก็จะไปต่อใต้สายงานใน A เมื่อใน A นะครับ ไปแนะนำใน3ใน4มา เราจะเห็นว่าใน3ใน4ไม่ได้ต่อที่ใต้สายงานใน A เพราะระบบนี้เป็นระบบการต่อสายงานแบบ auto run นะครับ ไม่ว่าใครหรือคุณจะแนะนำเพื่อนเข้ามาอีกนะครับ ระบบก็จะนำไปเรียงต่อให้ตามลำดับก่อนหลังนะครับ คือเรียงจากทางซ้าย ไปทางขวามือ จะไม่มีการแยกสายงานนะครับ เหมือนระบบอื่นๆนะครับ ไม่มีการแยกว่าเป็นทีมของใครนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อครับ เมื่อ B นะครับ ไปแนะนำใน5ใน6เข้ามา ใน5ใน6ก็จะไปต่อที่ใต้สายงานใน1ใน1แนะนำใน7ใน8ก็จะไปต่อใต้สายงานใน2ทีนี้เมื่อใน2มาแนะนำใน9ใน10เข้ามานะครับ ระบบก็จะขึ้นแถวใหม่หรือขึ้นชั้นใหม่นะครับ ทีนี้เมื่อขึ้นชั้นใหม่ก็จะไปต่อที่ จะไปต่อใต้สายงานคุณนะครับ เห็นไหมครับว่าคุณจะได้รับค่าคอมอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือรอรับรายได้จากการจับคู่ซ้ายขวาในชั้นที่ 2 ของคุณเองนะครับ อีกคู่ละ 70 บาทนะครับ มาดูต่อครับ เมื่อนาย3นะครับไปแนะนำนาย C D เข้ามาสมัคร นาย C นาย D ก็จะไปต่อใต้สายงานนายกทำให้นายกนะครับได้รับค่าคอมอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับคุณ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าถ้าทุกคนนะครับไปแนะนำเพื่อนเข้ามาสมัคร แล้วก็ดูแลตัวเองโดยการซื้อสินค้าซ้ำจะเกิดอะไรขึ้น สมมุติว่าคุณนายก นายข นาย A นาย B นาย 1 แล้วก็นาย 2นะครับซื้อซ้ำสินค้าเข้ามา แล้วนาย 3 นาย 4 นาย 5นะครับไปแนะนำเพื่อนเข้ามาอีกคนละ2คน แล้วนาย 3 นาย 4 นาย 5ก็ซื้อสินค้าซ้ำเข้ามาอีกคนละ1ชิ้น จากรูปนะครับจะเห็นว่าใน C นะครับไปต่อที่ใต้สายงานใน 6 ใน D กับใน 3 ไปต่อที่ใต้สายงานใน 7 ใน E ใน F นะครับไปต่อที่ใต้สายงานใน 8 นะครับ ใน 4 กับใน G นะครับไปต่อที่ใต้สายงานใน 9 ส่วนใน H กับใน 5 ก็ไปต่อที่ใต้สายงานใน 10 คุณจะเห็นว่าผังนี้ก็เต็มผังแล้วนะครับ แถมยังคงเหลือนะครับใน 6 ใน 7 ใน 8 ใน 9 ใน 10 นะครับที่ยังไม่ได้ไปแนะนำเพื่อนเข้ามาสมัคร แต่ว่าใน 6 ใน 7 ใน 8 ใน 9 และก็ใน 10 นะครับมีรายได้จากการจับคู่ซ้ายขวาในชั้นที่ 1 ไปแล้ว ถ้าทุกคนนะครับทำหน้าที่ตัวเองให้ดี คือไปแนะนำเพื่อนเข้ามาสมัคร 2 คน และก็ดูแลตัวเองให้มีรายได้ทุกเดือนโดยการซื้อสินค้าซ้ำ ระบบนี้จะสุดยอดมากๆเลยทีเดียวครับ ก็เท่ากับว่าคุณลงทุนนะครับ ควักกระเป๋าสมัครและก็ซื้อสินค้าเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ คุณก็จะได้รับรายได้ไปเรื่อยๆนะครับ แถมได้สินค้ามาใช้ฟรีอีกต่างหาก เพราะว่ารายได้จากค่าคอมนั่นเองนะครับ ที่ทำให้คุณมีเงินกลับไปซื้อสินค้าซ้ำได้บ่อยๆ แต่มีหลายๆคนนะครับบอกว่าเบื่อและไม่ชอบการรักษายอดเลย เพราะสินค้าที่ซื้อมาในครั้งที่แล้วยังใช้ไม่หมด ต้องมารักษายอดอีกแล้วหรอ ระบบนี้นะครับจะทำให้คุณหมดกังวลเรื่องการรักษายอด เพราะคลิปต่อไปที่ผมจะพูดถึงคือแผนรายได้ในข้อที่ 4 เมื่อคุณดูคลิปแผนรายได้ในข้อที่ 4 จบแล้ว อาจจะทำให้คุณเปลี่ยนใจกลับมาชอบการรักษายอดก็เป็นไปได้ครับ